ปูปลาต่างๆเข้าไปอาศัยเฉิดฉายได้ อืม
สวัสดีค่ะ
เราบอกว่าในระบบนิเวศหญ้าทะเลนะ มันจะเป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ใน ในดิน ก็จะอุดมสมบูรณ์ก็จะมีสัตว์หน้าดินอยู่เยอะ
สวยไหม
ในน้ำก็จะอุดมสมบูรณ์ มีแพลงก์ตอนพืชแพลงก์ตอนสัตว์ เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนนะ มีแพลงก์ตอนพืชแพลงก์ตอนสัตว์ มีสัตว์หน้าดิน เดี๋ยวไปส่องกล้องดูได้ด้วยนะครับ เมื่อมี พวกแพลงก์ตอนพวกอะไรอุดมสมบูรณ์ พวกปลาก็จะเข้ามาอาศัย พวกนี้จะเป็นอาหารของปลานะ ปลาเล็กกินแพลงก์ตอน ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับ แล้วก็มีพยูนเข้ามาอาศัยกินหญ้าทะเล มีเต่าบางชนิดกินหญ้าทะเลเป็นอาหารนะครับ อืม เต่าทอยนะ อันนี้เป็นชนิดของหญ้าทะเลนะครับ ในประเทศไทยมี สิบสาม ชนิดนะครับ ในโลกนี้มี ห้าสิบสาม ชนิดนะครับ เออ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้เห็นว่าเมื่อมีหญ้าทะเลก็จะมีพยูนอาศัย มันไม่มี
เดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้
คล้ายๆกับตัวป่าชายเลนนะ ถ้าใครจดประโยชน์ของป่าชายเลนแล้วเนี่ย ประโยชน์ของแหล่งหญ้าทะเลก็จะ เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็โน้ตเอาไว้ว่าเออเหมือนเหมือนกับแนว ป่าชายเลนนะครับ เขาบอกว่าหญ้าทะเลเป็นพืชชั้นสูงนะครับ มันมีดอกนะครับ มันมีผล มันมีลูกมันด้วยนะครับ อ่า ให้ดูนะครับ อีตาคนนี้ก็ทำอะไรนะครับ อ้าว ไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็น อันนี้คือ กิจกรรมในการเก็บ เม็ดหญ้าทะเล นะครับ หญ้าทะเลมีเม็ดมีผลแบบนี้ด้วยนะครับ เก็บเอาไปไหนนะครับ อ้าว อันนี้คือต้นของหญ้าคาทะเลนะครับ ในประเทศฟิลิปปินส์ ใครเคยไปฟิลิปปินส์มั่ง ลุงเคยไปกินหญ้าทะเลที่ฟิลิปปินส์ด้วย เขาเอาไอ้เม็ดหญ้าคาเนี่ยมาใส่ไว้บนขนมคุกกี้ กินอร่อยนะครับ อืม แต่อันนี้เราเก็บมานะ เราเก็บเม็ดหญ้าทะเลมาเพื่อที่จะ เอาเขาไปเพาะนะครับ อืม โอ้ มันมี มันมีลูกแบบนี้ด้วย นะครับ หญ้าทะเลก็เลยเป็นพืชชั้นสูงนะครับ เมื่อมันแตกออกมาจากเม็ดนะ ก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในนะครับ หนึ่งลูกหนึ่งเม็ดนะ ก็ตื่นเต้นกับกิจกรรม อันนี้คือหญ้าทะเลที่เราปลูกนะครับ อืม นี่ขึ้น ถ่ายจากโดรนข้างบนนะ เมื่อมีหญ้าทะเล นะท้องทะเลแถบนั้นก็จะอุดมสมบูรณ์ก็จะมีพวกปลาให้เราได้จับไปใช้ประโยชน์ไปขายได้ ที่สำคัญในแนวหญ้าทะเลก็จะมีสัตว์น้ำพวกนี้ที่หาดูได้ยากนะครับ มีม้าน้ำเยอะมากเลยนะครับ ลงมาลงไปในทะเล โอกาสที่จะไปเห็นม้าน้ำในแนวปะการังหรือในอะไรยากมาก แต่ในแนวหญ้าทะเลไปแป๊บเดียว ว่ายน้ำดำน้ำแป๊บเดียวเห็นแล้วนะ
ใครปวดปัสสาวะปวดอะไรก็รีบไปเข้าห้องน้ำนะคะ เอาค่อย
ไปเป็นแถวลูก
เอ๊ะไหนเอ๊ะเหรอเร็วเฮ้เร็ว
เอาเร็วลูกเร็วบริหารเวลาลูกกิจกรรมเยอะ
เอ๊ะเร็ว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 
บริหารเวลาค่ะ
อ่า
มานี่เบา
อ่ะ เอามาหยิบเลยลูกมาหยิบเลยเร็วลูก
มาเอาขนมลูก เอาเร็วอย่าห่วงลูกอยู่เดี๋ยวจะไม่ได้กินเร็ว ไม่ได้นมที เอาใครยังไม่ได้นม เอาใครยังไม่ได้นมลูก
เขากินกันนี้
ช่วยกันหน่อยเร็วลูกกินก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยว
ใครไม่ได้นม
ไป
ครูแจกเอง หนูกินของหนูเลยเร็วเดี๋ยวเวลามันน้อยใครไม่ได้อีกไปถามบอกให้มาเอานมเลย
ปลื้มมาเอานม เอานมอีกเอานมอีก
แล้วลูกกินยัง
เดียว
ลูกกินยัง ลูกกินยัง ไม่ใช่เมื่อกี้ลูกกินยัง อากินแล้วพอก่อนเดี๋ยวเพื่อนยังไม่ได้นะ
เหมาเซเว่นมาเลย
อ้าว ทำเวลาค่ะ ทำเวลาลูกขยะไปตรงนู้นไม่ลงไปลูกไม่ลงไปเดี๋ยวเจองูตัวใหญ่ขึ้นมา
งูตัวใหญ่ด้วย
งูตัวใหญ่
น้ำหนูน้ำอยู่ในรถ
ขึ้นมาขึ้นมานู่นไปเอานม
ด่างมาแล้ว
น้ำด้วย นี่ข้าวเหนียวให้หมด ไอ้นี่เอามา
แดกนี่วะ
ไอ้นี่ของใคร
ใครจะแดกก็แดกนะ
ทำเวลา
ต่อห้านั่นน่ะ
เอาข้าวเหนียวป่ะมิก
เหนื่อยแล้วนี่เดินไม่ได้เนี่ย น้ำเกมตะตุ่มเออ แต่ของชุบพละมานะ
ไอ้เอาเบา
ไหนน้องแชมป์ บ๊ายบายย่าหน่อยเร็ว เออ บ๊ายบายย่า
นี่ไงโน่นแม่เหมยถุงไปไหนแล้วโน่นถุงอยู่โน่นไปนู่นเลย
ถุงอยู่ท้ายรถค่ะลูก
มือก็เกาะนี่แหละ
หยิบไปทิ้งนู่นเลยค่ะ
กินเผื่อตอนเที่ยงมั้งก็ตอนบ่ายบ้าง
ขนมปังเปล่า นมขนมปังเปรี้ยวๆ
นี่ไม่ใช่ทิ้งที่พื้นนี่นะ แม่
ใส่หัวขาวหมดเลย
ไหน วิ่งเหมือน
เวลา
อ้าว
อยู่ชายทะเลนะทุกคน ดู บอกแล้วให้กินข้าวตื่นเต้นกันนี่ลูก
หมดแล้วก็พอเอาข้าวเหนียวให้เอาข้าวเหนียว
กินไม่ทันเลยเหยียบเลยนะ
ข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวไหม ข้าวเหนียว
สมควรเพราะว่าหนูเผาเผาเผาผ่านเยอะ หนูเผาผ่านเยอะ หนูต้องออกวิ่ง
ไอ้ก้อนไอ้ก้อน หกมันจะทำอะไรมันไม่หกฟังมาเพื่อน
กลุ่มสาว
ไอ้เจ๊แม่งทำหยดล้มแม่งก็ทำหก
อันนี้ไส้อะไรวะไส้หมูหยอง
หัวมันหกลงไปอยู่แบบว่า
ๆ ชายทะเลนะคะ นี่ชายทะเล
อะไรอะไรวะน้ำน้อยยิ่งไหน
นั่นแหละมันมีหอยเนี่ย
แม่
มันมีหอยนางรม
อะไรไม่ได้เรียก
หอยนางรมกับ
ไอ้เจ๊เรียก
หอยอะไรขาวๆนั้น
ไปเราไปหาหอยกันไหม
ไปหาหอยเหรอ
หาหอยกินไหม
เดี๋ยววิทยากรจะพาไปอยู่
หอยสดหอยสด
อืมจบคลิปแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่น้องเหมยชาแนล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ